ก็เป็นฝันที่ไม่กล้าฝัน ครับผมก็วันนี้ก็ได้มาอาบน้ำกลางห้างครับก็ดีใจมากๆที่ทาง Shower to Shower นะครับผมให้โอกาสพีได้ มาอีเวนต์นี้นะครับผมได้มาเจอกับแฟนๆทุกคนด้วยครับ
เตรียมตัวยังไงพีพี
ก็ก่อนอื่นเลยออกจากบ้านก็ต้องใช้ Shower to Shower ก่อน
ซ้อมอาบน้ำขนาดไหนซ้อมไหม
สูตรสีเหลืองเพราะว่าเป็นส่วนตัวชอบแบบกลิ่นน้ำผึ้งอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ซ้อมไหมจังหวะอาบน้ำเมื่อกี้การซ้อม
ไม่ได้ซ้อมเลยตอนเปิดประตูพี่ก็ตกใจเหมือนกันครับว่าเอ้าเปิดแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยครับผม
เขินไหมคะเขินไหมเขินไหมอาบน้ำกลางห้าง
อะไรนะ เขินนิดนึงเขินนิดนึงครับเพราะว่าก็ปกติเราก็เห็นแบบเหมือนพี่ๆหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยก็มีอีเวนต์อาบน้ำกลางห้างแล้วก็ไม่คิดเหมือนกันว่าแบบเอ้ยจะถึงคิวเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผม
present ชุดวันนี้นิดนึงค่ะยังไงคะ
เรียบร้อยเรียบร้อยครับผมก็เป็นแบบสูทอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้ย แต่ข้างในไม่ธรรมดานะ
ข้างในไม่ธรรมดานะพี่
มัน
แท็กซี่
ก็มีความเป็นเกล็ดอะไรอย่างงี้นิดหน่อยอย่างเงี้ยครับผมค่อนข้างเจ็บ
เห็นพอเห็นตัวเองในกระจกดูรู้สึกไหมว่าตัวเองเซ็กซี่
รู้สึกก็โอเคครับผมก็รู้สึกว่าก็ถ้าอยากได้แบบโจทย์มาคืออาบน้ำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับก็อยากให้มันลิงก์กับความเป็น bubble ด้วยความเป็นอะไรอย่างงี้ด้วยความพริ้วด้วยอะไรเงี้ยก็เลยเป็นเลือกเป็นเสื้อตัวนี้มาครับผม พี่สไตลิสต์เลือกหนูไม่ได้อยากใส่อะไรอย่างงี้อยู่แล้ว
เรามีคอมเมนต์เข้าไปไหมบอกเขาเลือกมาให้ว่าไอ้ชุดเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาเลือกแบบ
เราก็บอกว่าแบบ ขอเปิดหลังได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบโจทย์มันคืออาบน้ำไงครับเดี๋ยวมันปิดข้างหน้าแบบปิดข้างหลังด้วยแล้วเดี๋ยวแบบ คนไม่เข้าใจว่าเอ้ยเราอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ย
เห็น reaction แฟนๆเมื่อกี้เป็นยังไงบ้างโหกรี๊ดคือแบบลั่น
ก็ดีใจครับดีใจที่แบบเหมือนแฟนๆก็มา support กันด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนพอแฟนๆรู้ว่าเราจะมาอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยแฟนๆก็แบบมาคอยดูอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็น่ารักดีครับ
หลายคนชื่นชมความสามารถในการ present ตัวแบรนด์สินค้าของพีพี
ก็ต้องขอบคุณ Shower to Shower อีกทีครับผมที่เชื่อใจแล้วก็มั่นใจในตัวพีด้วยครับผมที่เลือกพีมาเป็นแบรนด์พรีเซนเตอร์ด้วยครั้งนี้ครับก็รู้สึกว่าดีใจมากๆที่ได้มาร่วมงานกับทาง Shower to Shower แล้วก็ตัวพีเองพีได้มีโอกาสติดตาม Shower to Shower เนี่ยตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วอย่างเงี้ยอย่างคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยก็จะรู้จักแบรนด์นี้อยู่แล้วครับผมก็ดีใจมากๆครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว Shower to Shower ครับผม
แต่ครึ่งปีที่ผ่านมาพีพีกฤษฏ์ฟาดพรีเซนเตอร์ไปเยอะมากเลยนะ
อ๋อไม่รู้อ๋อ
ไม่รู้อย่า
จะเพิ่งหมดนับนิ้วหน่อยเร็ว
ปวดหัว
หลายคนคำนวณให้ว่าเกิน100 ล้านแล้วนะ
อ๋อ
ไม่พูดตอนแรกแบบ ที่จริงมันรู้สึกว่ามันเยอะอะไรไปถึงแบบขนาดนั้นไหม
มันไม่พี่จำเลขไม่ได้ครับผมช่วงนี้นับเลขไม่เก่ง
ไม่ใช่นะ
อะไรนะครับ
ขาดอะไรบ้างในตัวที่ยังไม่รับจ๊ะ
ก็หลายอย่างนะครับ ก็
ยังเหลือใช่ไหมพื้นที่บนตัว
เหลืออยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ยังเหลืออยู่ครับอยากได้รายละเอียดก็ติดต่อผู้จัดการได้เลยครับผม
ทำงานหนักอะไรขนาดนี้พีพีเป็นหนี้เหรอ
วัยรุ่นสร้างตัว ครับผม ร้อย
ถึงไหมหลายคนคำนวณให้ว่าถึงแล้วอะ
จำไม่ได้ ปวดหัว ก็ ทำงานหนักแล้วครับผมคือพี่ว่าจริงๆแล้วพอด้วยวัยด้วยอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเรายังมีแรงอยู่เรายังพร้อมที่จะทำงานตรงนี้อยู่อะไรเงี้ยก็หลายๆงานอ่ะอย่าง Shower to Shower อะไรเงี้ยครับผมก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆของพี่ด้วยเราก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเอ้ยวันหนึ่งเราต้องมา represent สินค้าที่เป็นครีมอาบน้ำเราต้องมา represent สินค้าที่เป็นอาจจะเป็นรองพื้นหรืออะไรเงี้ยครับผมก็ดีใจครับถือว่าเป็นประสบการณ์มากกว่าที่เราได้มาทำงานร่วมกับแบรนด์ต่างๆด้วยครับผม
แต่หลายแบรนด์ความงามเชื่อมั่นในตัวพีพีมากเลยนะในการ represent สินค้าอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องขอบคุณแบบลูกค้าทุกคนมากกว่าครับผมที่เชื่อมั่นในตัวพีด้วยแล้วก็จริงๆเราพอเราได้โจทย์มาอย่างเงี้ยว่าโอเคสินค้าไหนเหมาะกับเราไม่เหมาะกับเราอะไรเงี้ยพี่ก็จะเป็นคนเลือกก่อนตลอดว่าอันนี้อาจจะไม่เหมาะนะอันนี้อาจจะเหมาะนะอะไรเงี้ยครับผมเพื่อให้มันเข้ากับตัวเราด้วยเราจะได้ blend in กับสินค้านั้นๆที่เราต้องการจะ present ได้ด้วยครับ
ที่รอที่ยังไม่เปิดตัวค่ะมีกี่ตัวตอนเนี้ย
อ๋อ ก็ที่จริงก็ยังมีครับผมอยากให้ทุกคนรอติดตามแล้วกันครับว่า สินค้าที่เหลือจะที่กำลังจะเปิดตัวเนี่ยมีอะไรอีกบ้างครับ
หลายเนาะพอมันจะเป็นผู้หญิง พอทีเนี้ยมาเป็นเรา
มันเป็นเรา
จุดเปลี่ยนยังไง
เป็นจุดเปลี่ยนของการตลาด
จริงๆรู้สึกดีใจมากกว่าครับผมที่แบบเหมือนเขาเชื่อมั่นในตัวพีด้วยเชื่อมั่นแล้วมองเรา ในความสามารถหรือว่าในการ represent สินค้าของเขาได้ดีด้วยมากกว่าอะไรเงี้ยครับผมก็ดีใจที่หลายๆแบรนด์ให้โอกาสพีมากกว่าครับแล้วก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆของพีด้วยที่จะได้มาทำงานได้เจอทีมใหม่ๆได้เจอลูกค้าใหม่ๆได้เจอหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยครับผม
หลายคนก็มองว่าพีพีคือจุดเปลี่ยนทางการตลาดในบ้านเราเลยนะ
ก็
สำหรับสินค้าความงาม
ขอบคุณแล้วกันนะครับขอบคุณที่แบบเหมือนแบบมองเรา เป็นบางคนก็อาจจะมองเราแบบเป็นจุดเปลี่ยนหรือว่าเป็นแบบไอดอลอะไรก็ตามขอบคุณแล้วกันครับที่ ตัวพี่เองสามารถเป็น inspiration ให้กับหลายๆคนได้ด้วยครับ
มีตัวไหนที่จะเซอร์ไพรส์มากขึ้นไปอีกไหมแบบโหตัวนี้พีพีหรออะไรอย่างเงี้ย
กำลังคิดอยู่กำลังคิดอยู่ ก็มีครับก็มี รอติดตามแล้วกันครับ
ตัวแบบกี่ตัวคะนับนิ้วไหวไหมอะไรอย่างนี้ไหม
มีรอเปิดตัวกี่ตัว
อ่าลืม
ประมาณ
นับ
40,000กว่าตัว
อ่าใช่
ไวละกัน
อันนี้พาดหัวแล้วนะ
ลืมลูก
พาดหัวแล้วนะ
พาดหัวเลยเหรอ40,000ตัวเลยเหรอ ถ้าพาดหัวอย่าเข้าใจพี่ผิดนะมันเป็นโจ๊กนะครับ
เมื่อกี้ที่ร่วมงานกับเขาชื่นชม
ครับ อะไรนะครับ
เมื่อกี้ที่ผู้บริหารนะคะเขาชื่นชมพีพีมากได้ทำงานด้วยนะคะสำหรับตัวเป็นยังไงบ้างเวลาฟัง
โหปลื้มใจเหมือนกันครับผมรู้สึกว่าจริงๆแบบเหมือนตัวเราเองเราก็ไม่คิดมาก่อนเหมือนกันว่า เราจะเดินทางมาตรงนี้เหมือนกันครับผมเพราะว่าอย่างที่พี่เคยบอกว่าจริงๆแล้วแบบเหมือนงานตรงเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยก่อนหน้านี้พี่เป็นเด็กขี้อายมากพี่เป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองไม่ self ในสิ่งที่เราเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเราจะเดินทางมาตรงนี้แล้วก็มีคนที่รักแล้วก็ชื่นชมเรามากขนาดนี้เหมือนกันครับ
ปีทองของเราเลยใช่ไหมคะปีนี้
เออเป็น
ปีนี้ปีนี้เป็นปีทองของเราเลยใช่ไหมคะพี่พี
แค่ครึ่งปีก็ทุกคน
ก็ขอให้เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วกันครับ
มีเคล็ดลับอะไรไหมอ่ะในการแบบเอ้ย
อ่า
พี่ก็จะกลับบ้านไปสวดมนต์นิดหน่อย
สวดมนต์ สวดมนต์ก็มา
ดื่มน้ำเยอะ
อันนี้เคล็ดลับของการได้งานเยอะเหรอมีงานเยอะเหรอ
ๆก็เคล็ดลับของการได้งานเยอะเหรอครับ ถามผู้จัดการเลยครับ
ผู้จัดการ
ตั้งใจทำงานให้ดีที่สุด
present สินค้า
เวลาเราได้โจทย์อะไรมาเราก็ทำการบ้านกับมันก่อน แล้วก็ตั้งใจและลงมือทำกับสิ่งนั้นให้ดีที่สุดครับ
สวดมนต์แล้วมีไปทำพิธีอย่างอื่นอีกไหมคะ
ไม่ ไม่ค่อยเป็นสายนั้นครับผม
ไม่ใช่สายนั้น
ครับ
เป็นเพราะผู้จัดการมูแทนหรือเปล่า
แล้วพี่ทำจิตใจให้ผ่องใส
อ่า
ต้อนรับทุกสถานการณ์ครับผม
โอเคนะโอเคครับ